สวัสดีครับผม วันนี้เรามีปลาเนื้ออ่อน ตัวไม่ใหญ่ไม่โตมากครับ มาทอดกรอบๆคงจะอร่อย ก่อนอื่นก็นำปลา มาล้างทำความสะอาด แล้วก็นำไส้หรือขี้ปลาทั้งหมดออกก่อนนะครับ ป้องกันความคาว หลังจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆให้พอดีคำ เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยนำมาคลุกกับเกลือป่นนะครับ หมักไม่ต้องนานมาก เดี๋ยวจะเค็มเกินไป กระเทียม นำมาโขลกให้ละเอียด แต่ต้องไม่ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้เกิน แล้วก็ใส่พริกสด พริกชนิดใดก็ได้นะครับ ยิ่งเป็นพริกขี้หนูหรือพริกชี้ฟ้า ก็จะหอมอร่อย เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไป เตรียมพร้อมที่จะทอด ก่อนนำปลาลงไปทอด น้ำมันต้องร้อน แล้วค่อยปรับเป็นไฟกลางนะครับ เมื่อนำปลาลงไปทอดแล้ว เราไม่ต้องไปเขี่ยหรือไปพลิกปลา เพราะว่าจะทำให้ปลาเละได้ เมื่อข้างล่างสุกได้ที่หรือเกรียมเซ็ตตัวแล้ว ค่อยพลิกปลานะครับ เมื่อทั้งสองด้านสุกได้ที่แล้ว เราค่อยมาเขี่ยออกเป็นชิ้น เมื่อปลาสุกกรอบได้ที่แล้ว เรามาทอดกระเทียมกับพริกต่อเลยครับ สุกกรอบได้ที่แล้ว นำไปสะเด็ดน้ำมันพักไว้ก่อน จากนั้นนำปลาที่เราทอดเตรียมไว้ลงในกระทะ เพิ่มความร้อนอีกนิดหน่อย แล้วก็ใส่ผงปรุงรสคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมพริกกระเทียมทอดกรอบเข้าลงไปคลุกพร้อมกันเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพิ่มซอสหรือซีอิ๊วขาวแล้วแต่ชอบ ถ้าใครชอบหวานนิดหน่อยก็เติมน้ำตาลได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมนูแกล้มเหล้า ปลาเนื้ออ่อนทอดพริกกระเทียม